สวัสดีค่ะ มาพบกับก๊อฟนะคะ กับช่อง Hello I'm from Prison สวัสดีนี่มาจากคุกกับ EP พิเศษ ย้ายไปไหน
ดี
ย้ายมาบาร์เซโลนากล้องอยู่ตรงนี้นี่หว่าพอดีใช้กล้องใหม่แล้วก็งง
<laughs> ต้องอยู่ที่งามค่ะ
โอเคกล้องอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ขาหนีบกล้องไว้ค่ะ เนื่องจากว่าก๊อฟอะอยู่ในกลุ่มที่โยกย้ายอะโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายใส่สะโพกบ้านท้ายอะไรก็ไม่รู้
ย้อยเห็นตรงนี้ด้วยนะ
<laughs> ทีนี้เราก็เห็นคำถามว่ามีคนไปถามว่า ถ้าเริ่มต้นจากศูนย์อะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยจะต้องทำยังไง คำตอบของเราก็คือ ถ้าเริ่มต้นจากศูนย์
ก็ทำให้มันมีหนึ่งสองสาม
ก็ทำให้มันมีหนึ่ง
<laughs> ไปยืมพ่อยืมแม่ยืมน้าอย่างงี้
ยืมหาตังค์นะคะ อย่างแรกหาตังค์นะคะ หาตังค์ยืมพ่อยืมแม่ยืมนะ
อ่ะถ้ายังไม่30มีโครงการถ้ายังไม่30
ไม่แต่มันก็จะศูนย์ไม่ได้ไง
ปริญญาตรี
คืออย่างน้อยอ่ะ
ก็บอกแล้วไงก็ต้องมีหนึ่งไง
you ต้องมีภาษาก่อนอ่ะ you ต้องได้ภาษาใช่ปะหนึ่งคือต้องได้ภาษา
ก็แกก็ได้อ่ะ
สองก็คือต้องมีสตังค์สามก็คือมีเป้าหมายว่าจะไปไหน จะไปประเทศไหน
ไม่ใช่อะไรก็ได้
สี่ก็คือมีทักษะอาชีพที่ประเทศนั้นๆเขาต้องการ หรือถ้าสมมุติว่ายังไม่มีประเทศที่ต้องการ ยังไม่รู้จะไปไหน
ไปเรียนเสริมสวย
เช็คตัวเองก่อนว่ามี skill อะไร แล้วก็ดูว่าประเทศไหนต้องการ skill ที่เรามี หาเงิน หาเงิน หาเงินยังไง
ยืม
ยืมคนมาใส่บัญชีก่อนนะคะ ยืมมาใส่บัญชีไว้
ทำงาน
6 เดือน
ก็มันก็มีอ่ะมันก็มีทำงาน บางคนก็ขายหมดเลยอย่างเราก็ขายหมดเลยอ่ะเสื้อผงเสื้อผ้าก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ ขาย
ทิ้ง
ทิ้ง
คอนโดห้อง
ไอห้องอันนี้ก็ไม่ต้องอันนี้เก็บไว้เก็งกำไรก็ได้แต่หมายถึงว่าขายอะไรก็ทุก
รถเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ขายทิ้ง
รถก็ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าจะแบบออกเช่าก็ได้แล้วมันทุกคนมันมีวิธีหาเงินค่ะอะ แต่ว่าอย่างสมมติการที่จะขอวีซ่ามาเมืองนอกใช่ไหมมันจะต้องมี statement ในการ
อืม
ขอวีซ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะไป
อืม
บางคนมันก็จะไปยืม คนอื่นมาก่อนสัก 100,000 200,000แล้วแต่มันจะมีวิธีคำนวณว่าอยู่กี่ปี
อืม
เอ้ยอยู่กี่เดือน ค่าใช้จ่ายรายวันเท่าไหร่อย่างของที่สเปนเนี่ยมันก็ค่าใช้จ่ายรายวันวันละเท่าไหร่วะของเองมา
อืม จำไม่ได้แล้ว
ประมาณว่าตีซะว่า1,000 บาทแล้วเราขอวีซ่ามา30 วันเราก็ต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่30,000ถูกต้องป่ะ
ใช่
ก็ตีไปถ้าเกิดว่าปีหนึ่งก็ต้องมี3 ล้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยอันนี้คือสมมุตินะสมมุติ
ก็คือไปดูรายละเอียดอะเราจะมาเริ่มจากศูนย์
ถ้าจากศูนย์ก็มีนะถ้าแบบพวกสอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าสอบอันเนี้ยไม่ศูนย์สอบนี่คือต้องมีความรู้
สอบชิงทุน ก็มันไม่มีศูนย์หมดหรอกนะ
มันไม่มีศูนย์
อย่างน้อยเราต้อง
ไม่มีใครเริ่มจากศูนย์อยู่ต้องทำตัวเองให้ได้หนึ่งอยู่ถึงจะก้าวต่อไปได้เออ
เออ สองสาม แต่เราเชื่อว่าคนไทยอ่ะ
แต่มีบางคนมาจากติดลบ บางคนมาแบบติดลบเพราะว่ามีหนี้ คือที่บ้านมีหนี้ส่วนใหญ่คนไทยอ่ะก็คือต้องทำงานคือพอเรียนจบแล้วต้องทำงานใช้หนี้
กยศ
หนึ่งหนี้กยศสองหนี้ที่พ่อที่แม่สร้างไว้
สร้างไว้
ทำยังไง
เรานี่ไงเรามีหนี้กยศ
เออเราก็มีหนี้กยศเราก็มีหนี้
เรามีหนี้
พ่อแม่ พ่อแม่ไม่ต้องให้เราใช้พ่อแม่บอกว่ามึงไปใช้ชีวิตของมึงเองเถอะ
เออจะช่วยก็ได้อะไร
เออ ใช่อันนี้เราก็ติดลบเหมือนกัน
อันนี้ความจริงก็ต้องคุย กับพ่อกับแม่ด้วยเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ยช่วงแรกเราส่งให้ไม่ได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็มาเราก็ต้อง
อืม
ตั้งตัวพ่อแม่ก็ควรจะรู้ว่า <laughs> ยังเรียกร้องจากเราไม่ได้มาเมืองนอกไม่ได้แปลว่ามีเงินเป็นล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ เออ
อ่ะยังไงดีไปเรื่อยแล้วเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าต่อมา เขาบอกว่าต่อมาก็คือพวกที่แต่งงานมา อันเนี้ยมาง่ายที่สุด
แต่งงานมาง่ายที่สุด
หยุดคิดแบบนี้
ไม่จริง
ไม่จริงแต่งงานมาใช่ไหมคะ
ใช่
ง่ายไหมคะชีวิต
ไม่ง่าย
เล่าค่ะ
ก็ความจริงก็ไม่ยากนะ
เออความจริงก็ไม่ยากแต่ประเด็นคือ
ผัวดี
ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ยากประเด็นคือมาวีซ่านักเรียนมันก็ไม่ได้ยาก
แต่ถ้าเลือกได้นะตอนนั้นนะถ้ารู้นะเรื่องวีซ่านักเรียนก็จะมาวีซ่านักเรียน
อืม อืมเห็นปะเพราะว่าโอกาสหลายๆอย่างมัน
ใช่ เพราะตอนนั้นน่ะเรายังก็ไม่ได้รู้จักกันดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็คือรู้จักนั่นแหละแบบ
เออ อืม
ก็เชื่อใจแต่ว่ามันก็จะมีความแบบ เราไม่ควรจะแบบ พึ่งพาใครทั้งหมด เต็มที่ในตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้ามาวีซ่านักเรียนได้แล้วเออที่เนี่ยในหลายๆประเทศด้วยมันมีเขาเรียกว่า เป็น เขาเรียกอะไรคู่ชีวิตอะ
ไปเลยค่ะเรเดโช
เออคือที่เนี่ยเขาเรียก pareja de hecho ใช่ปะก็คือเป็น คล้ายๆกับคู่หมั่นเออเรียกง่ายๆว่าเป็นวีซ่าคู่หมั้น
อืม อืม
ซึ่งสามารถอยู่ได้ทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีภาวะ ผูกพันกันในด้านกฎหมายมากมายขนาดถึงกับ การแต่งงาน
อืม
ที่มันจะมีเรื่องปัญหาเรื่องหย่าเรื่องอะไรในอนาคตมันจะยากใช่ปะเออก็คือถ้าเกิดมาวีซ่านักเรียนหรือมาท่องเที่ยวมาดูใจมาอะไรกันแล้วแบบเออตกลงปรงใจที่จะอยู่ด้วยกันถ้ายังไม่ได้แบบ ตกแบบชอบใจขนาดนั้นที่จะแต่งงานเราก็จะลองเป็นวีซ่านี้ก่อนก็ได้วีซ่าเนี้ยสามารถเป็นคนเพศเดียวกันก็ได้
ใช่
เออผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายหรือว่า
อืม
หญิงชายหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมด
อืมได้หมด
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความเสี่ยงของการ มาแบบว่ามาแบบปุบปับอะมาแบบหาคนแต่งงานเลยอะความเสี่ยงมันมี
ใช่
คือเราไม่มีทางรู้ด้วยความ
ว่าเขาอ่ะจะดีกับเราตลอดไปไหม
จะดีกับเราตลอดไป เออหรือเปล่า
แล้วบางทีอ่ะมันก็มีหลายเคสนะที่แบบ อยู่ที่ไทยเขาดีกับเรามา ก
เออ
รักมากให้เงินใช้มาอยู่ที่เนี่ยไม่ให้เงินใช้แล้วก็ไม่ให้ออกนอกบ้านไม่ให้ไปทำงานเลี้ยงลูกอย่างเดียวมีเยอะ
ไม่ให้ทำงาน เออเนาะมีเยอะเยอะ
มี มีเยอะมีก็มีดาราคนหนึ่งที่เจอแบบนี้เหมือนกันที่แบบต้องหนีออกมา
เพราะฉะนั้น ต้องหนีออกมาเออ
อืมผัวรวยมากแต่แบบห้ามออกไปไหนเลยอะไรเงี้ยมี พวกแบบ เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยบางคนมันสวยอะนึกออกปะ
อืม
คือสวยอะ
อืม
ก็คนไทยอะ
คนก็จะห่วงไปธรรมดา
เออผัวก็แบบไม่ให้ออกจากบ้านอะไรเงี้ยถ้าไปก็คือเขาต้องไปด้วยมันก็อึดอัด
ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ บางครั้งคนที่เราคิดว่าเป็นชาวต่างชาติ คนที่เราคิดว่าจะช่วยเราได้ ให้ไปเจอชีวิตที่ดีกว่าได้ บางครั้งอ่ะ เขาอยู่ในประเทศเขาเขาอาจจะเป็นแค่ loser คนหนึ่งก็ได้
เออ
เออ เพราะฉะนั้นอ่ะ ดูให้ดีเออ
มันแบบเป็นยังไงด้วยความที่ที่นี่มันเป็นรัฐสวัสดิการใช่ปะเขาก็อาจจะพอมีเงินนั่นแหละก็ไม่ใช่แบบว่าจนเลยอะไรเงี้ยแต่ก็พอมีเงินแค่เลี้ยงตัวเขาเองจากเงินรัฐบาลหรือแบบการทำงานก็แก๊กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอ
อืม อืม
เลี้ยงได้แค่ตัวเองหรือเลี้ยงเราได้นิดๆหน่อยๆแต่คนพวกเนี้ยมันก็จะมีไม่เนี่ยเป็น
อืม
loser แบบเนี้ยแล้วก็ไม่ยอมให้เมียทำงานก็มี
เออ เนาะ
เออ
โอเค
มี
วันนี้ก็มาลองกล้องเฉยๆนะคะ แล้วก็ <laughs> ถ้าหากว่า
ไม่ได้ช่วยบอกเขาเลยว่ามายังไง
ไม่ได้ช่วยอะไร ยังไม่บอก เพราะว่าเราก็บอกให้ฟังก่อนว่า คนที่เริ่มต้นจากศูนย์อะไม่มี ใครเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีใครเริ่มต้นจากติดลบได้ คือจะมาเมืองนอกได้ยูต้องทำให้ตัวเองเป็นหนึ่งให้ได้ก่อน
เออ ก็ไม่
อย่างน้อย
ขนาดนั้นแต่ก็ต้องมีอะไรอ่ะใช่
ภาษาต้องได้ ความรู้ต้องมี skill ต้องมี ส่วนเรื่องเงินน่ะ เราคิดว่าถ้ามี3-4อย่างเนี้ย คุณจะมีเงินมาเอง
เออ
เพราะฉะนั้นทำให้ตัวเองมี3อย่างนี้ก่อน มีภาษา
เงินเออเดี๋ยวจะบอกว่าเริ่มต้นเท่าไหร่แบบมา
มีความรู้มี skill เออ เดี๋ยว คลิปหน้าคลิปหน้า
เออเออ
คลิปหน้าเรารู้ว่าคุณไม่อยากฟังเยอะ
ตัดต่อไหม
ไปละ บ๊ายบาย <laughs>